รอบรั้วปีศาจแดงประจำการวันแมตช์เดย์พรีเมียร์ลีกนัดที่ ห้า ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เกมสำคัญที่ผลลัพธ์จะชี้วัด และกระทบถึงโมเมนตัมของทีม ที่นำโดยเอริก เทนฮากว่า พวกเขาจะเดินหน้าต่อไป โดยทิศทางที่เป็นบวกหรือลบยังไงต่อไป ด้วยสถานะของการเป็นทีมใหญ่ที่ความคาดหวังคือการต้องจบในพื้นที่ top four เป็นอย่างน้อย การที่พวกเขาเปิดหัวซีซั่นมา สี่ เกม แต่กลับประสบความพ่ายแพ้ไปแล้วถึง สอง เกม ถือเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะโดยมาตรฐานแล้วนั้นทีมในพื้นที่ top four ไม่สมควรจะแพ้ในหนึ่งฤดูกาลเกินสักหกนัดเป็นขั้นต่ำที่สุด เพราะถ้าแพ้มากกว่านั้นในหนึ่งซีซั่นก็แทบไม่ต่างอะไร กับทีมระดับกลางตารางค่อนไปทางบน และถ้าแพ้มากในระดับนั้น การจะคาดหวังที่จะติดอยู่ในพื้นที่สี่อันดับแรก ก็อาจต้องไปหวังพึ่งผลงานของทีมอื่นๆให้ผิดพลาดตามเรา ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการยืมจมูกคนอื่นหายใจ ที่ยังไงก็ไม่ใช่ผลดี และไม่ใช่มาตรฐานที่ทีมระดับ top four คาดหวังกันแน่นอน ฉะนั้นเกมนัดที่ ห้า กับการต้องรับมือไบรตัน ซึ่งถือว่ามีแนวทางการเล่นฟุตบอลในสไตล์ก้าวหน้า อาจจะเรียกว่ามีแนวทางการเล่น ในแบบที่ทีมระดับชั้นนำของวงการเขาเล่นกันก็คงไม่ผิด แถมลูกทีมของโรเบโตเดแซบี้ยังผลิตการเล่นบนสไตล์ของพวกเขาได้อย่างมีคุณภาพ จึงถือว่าเป็นงานที่ยากเอามากๆเกมหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะต้องหาทางรับมือให้ได้ดีที่สุด และอย่างน้อยๆเกมนี้พวกเขาจะต้องไม่แพ้ เพราะไม่เช่นนั้นโมเมนตัมของทีมจะยิ่งถูกความกดดันถาโถมใส่ โดยต้องไม่ลืมด้วยว่าหลังจบเกมกับไบรตัน พวกเขาก็ต้องมีคิวไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มรออยู่อีก ในทางการวิเคราะห์ของบรรดากูรูเขาจะบอกว่านี่คือ สอง เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะจบด้วยการแพ้ทั้ง สอง นัด คือมีโอกาสเกิดขึ้นในกรณีเลวร้ายที่สุดนะครับ ฉะนั้นถ้าสมมติมองกันในมุมอย่างแย่สุดคือแพ้ สอง เกมจะเท่ากับว่าปีศาจแดง เปิดซีซั่นมา หก เกมรวมทุกรายการ แต่เผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ไปแล้วถึง สี่ เกม แน่นอนว่านี่คือภาพอนาคตที่ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็ไม่ใช่เรื่องดีต่อเอริกเทนฮากอย่างแน่นอน เพราะมันย่อมจะส่งผลกระเทือนถึงตำแหน่งของเขาเองด้วย และกระทบต่อทิศทางที่จะตามมาในเกมอื่นๆหลังจากนี้อีก ขณะเดียวกันถ้าสมมติ สอง เกมที่กำลังจะมาถึง พวกเขาเก็บชัยได้ทั้ง สอง นัด จุดนี้ก็เท่ากับเหวี่ยงโมเมนตัมดีๆกลับมาสู่ทีม โดยเฉพาะความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นในหมู่นักเตะ หลังผ่านช่วงเวลาที่สโมสรมีแต่เรื่องร้ายๆให้พบเจอมาไม่เว้นใน สอง สัปดาห์นี้ แน่นอนว่าการเก็บชัยชนะในทั้ง สอง เกมที่รออยู่กับทั้งไบรตันและบาเยิร์นมิวนิกอาจจะยาก แต่อย่างน้อยๆมันคือโจทย์สูงสุดที่พวกเขาต้องตั้งเป้าเอาไว้ก่อน และเริ่มต้นชุดความคิดที่การบอกตัวเองว่า อย่างน้อยๆถ้าเอาชนะไม่ได้ใน สอง เกมนี้ก็ต้องห้ามแพ้ในทั้ง สอง เกมนี้เด็ดขาด ในการสัมภาษณ์สื่อก่อนเกมหรือ press conference ของเอริกเทนฮากเองก็ย้ำในเรื่องความสำคัญของเกมที่กำลังจะมาถึงนี้ดีครับ แต่เนื้อหาส่วนใหญ่ที่สื่อพยายามถามเอริกเทนฮากมักพุ่งประเด็นไปที่เรื่องของเจดอนซานโชและอันโตนีกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ซะมากกว่า อาทิเช่นคำถามแรกที่เปิดหัวของสื่อถามในแนวทางให้เอริกเทนฮากอธิบายความชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจดอนซานโชว่าจะมีชื่อในเกมคืนนี้กับไบรตันหรือไม่ รวมทั้งอยากให้เอริกเทนฮากเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจบเกมอาร์เซนอลเมื่อต้นเดือนกันยายนกันแน่ เราเปิดเกมเราทำงานเพื่อตอบสนองกับ feedback เรามอบ feedback นั้นสู่ทีม และผมคิดว่าเราทำได้ไม่ขี้เหร่อะไรในเกมเจอกับอาร์เซนอลเรามีการฝึกซ้อมที่ดีและเล่นกันได้ดี และสมควรได้รับอะไรมากกว่านั้นที่อาร์เซนอลคุณจะเห็นว่าเรามีความก้าวหน้าในการเจอกับทีมอย่างอาร์เซนอลอย่างน้อยๆวันนั้นเราควรต้องเสมอ จริงๆผมคิดว่าเราจะชนะด้วยซ้ำส่วนใน สอง วันมานี้เมื่อผู้เล่นทุกคนกลับมา เรามีการซ้อมที่ดีและพร้อมจะเจอกับไบรตันทีมที่มีหลายอย่างดีๆและเราพร้อมแล้วสำหรับสิ่งนั้น จากคำถามนี้ของสื่อและคำตอบของเอริกเทนฮากจะเห็นนะครับว่าเอริกเทนฮากพยายามเลี่ยงจะไม่พูดถึงเจดอนซานโชเลยทั้งที่นักข่าวก็ถามชัดเจนว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับซานโชซึ่งก็ทำให้นักข่าวย้ำประเด็นคำถามนี้อีกครั้งในการถามครั้งที่สองโดยคราวนี้เจาะจงกันเลยว่าอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังการพูดคุยของเทนฮากว่าเขาซ้อมไม่ดีและทำให้หลุดชื่อจากเกมเจอกับอาร์เซนอลและผลตอบรับของเขาหลังเกมที่เกิดขึ้นและกลายเป็นปัญหาในเวลานี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดของมันไว้แล้วอย่างที่ผมบอกว่าทีมกำลังเข้มแข็งเรากำลังแข็งแกร่งบนฐานสปิริตที่ดีและเราพร้อมจะสู้ในเกมที่กำลังจะมาถึงแน่นอนนะครับว่าคำตอบนี้ของเอริกเทนฮากก็แทบไม่แตะเรื่องของเจดอนซานโชแม้เพียงนิดเดียวขณะที่คำถามต่อไปคือการถามว่ามันมีความยากง่ายแค่ไหนที่ตอนนี้ทีมขาดทั้งซานโชและอันโตนี่ในกาบขวาซึ่งก็เหมือนการตีประเด็นไปที่อันโตนี่ต่อเพราะเห็นแล้วว่าเทนฮากไม่ตอบเรื่องของซานโชโดยเทนฮากได้ตอบคำถามนี้ว่าพวกเขาเก่งบางครั้งความพ่ายแพ้มันคือส่วนหนึ่งของฤดูกาลนักเตะได้รับบาดเจ็บหรือด้วยเหตุผลอื่นๆที่ไม่พร้อมดังนั้นคุณสร้างทีมและหมายความว่าคุณมีทีมผู้เล่นคนอื่นที่พร้อมก็จะมีแรงจูงใจสูงมากในการแสดงผลงานของพวกเขาออกมาขณะที่คำถามเรื่องความพร้อมของลิซันโดมาร์ติเนสเอริกเทนฮากตอบสั้นๆว่าใช่เขาพร้อมเช่นเดียวกับวิกตอร์ลินเดเลิฟแต่กับราฟาเอลวารานกับเมสันเมาส์คือสองรายที่เอริกเทนฮากชัดเจนว่ายังไม่พร้อมกับเกมที่จะเจอไบรตันคืนนี้แน่นอนโดยระบุว่าอาจต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งกว่าสองคนนี้จะกลับมาสู่ทีมได้ต่อมาคือคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เป็นประเด็นขึ้นมาในช่วงหลายวันหลังมานี้โดยเฉพาะแถลงการของคุณแม่ที่มีออกมาโดยนักข่าวก็ถามความเห็นของเทนฮากว่ารู้สึกกับกรณีนี้แบบไหนโดยเอริกเทนฮากระบุว่าผมเองตอบคำถามเรื่องนี้ไปมากครั้งและบ่อยมากๆแล้วว่าสิ่งที่เขาเจอมันคือการขาดความเคารพเขาไม่สมควรได้รับมันเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมันบ้ามากกับสิ่งที่เขาเจอแต่มันก็เป็นกระบวนการทำงานของมืออาชีพและมันขึ้นอยู่กับตัวของแฮร์รี่เองที่ต้องขัดขวางไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยการแสดงผลงานออกมาในสนามสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามันไม่แฟร์เส้นทางอาชีพของเขานั้นยอดเยี่ยมแต่อย่างที่บอกเขาสามารถยุติเรื่องพวกนี้ได้ด้วยผลงานในสนามต่อเนื่องด้วยคำถามที่ว่าเอริกเทนฮากรู้สึกเหมือนงานที่ทำอยู่ตอนนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นพ่อของผู้เล่นภายใต้การดูแลของตนเองมากน้อยแค่ไหนอย่างไรมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตกับคนรุ่นนี้และค่อยๆก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาบนพื้นฐานของกลุ่มก้อนที่มี dynamic แต่มันก็ยังเป็นเรื่องของทีมทีมมาก่อนทุกสิ่งทุกคนมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปในทีมคุณอาจมี character ที่แตกต่างแต่คุณต้องจัดการ character เหล่านั้นสุดท้ายก็อย่างที่ผมบอกทีมอยู่เหนือทุกสิ่งเสมอความตรงไปตรงมาไม่ใช่ประเด็นสโมสรแห่งนี้เรียกร้องจากผมในวันแรกที่เราคุยกันเพราะก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาที่นี่ขาดวัฒนธรรมภายในทีมที่ถูกต้องการเข้ามาของผมคือการสร้างมาตรฐานนั่นคืองานของผมที่จะต้องควบคุมมาตรฐานที่สร้างขึ้นด้านคำถามถึงคู่แข่งอย่างไบรตันที่จะเจอกันนั้นเอริกเทนฮากกล่าวว่าผมชอบการเจอกับพวกเขานะมันอาจฟังดูไม่ปกติแต่ผมคิดว่าเรามีสองเกมที่ดีในการเจอกับพวกเขาก่อนหน้านี้เกมวันนี้เราต้องเต็มที่เพราะพวกเขาจะไม่ยอมให้คุณง่ายๆแน่จากนั้นนักข่าวก็ถามคำถามปิดท้ายว่าอันโตนี่จะโดนพักงานนานแค่ไหนและเขาสบายดีหรือไม่ในเวลานี้นี่คือคำถามที่เอริกเทนฮากตอบสั้นที่สุดคือผมไม่มีความเห็นแต่แน่นอนเขาผิดหวังแต่เขาก็ปกติดีแทบไม่ต้องสังเกตมากก็จะเห็นนะครับว่าส่วนมากของคำถามที่สื่อนำมาถามเอริกเทนฮากแทบไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นอะไรของเกมการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงเลยคือมีแต่ก็น้อยมากๆเพราะหลักใหญ่ใจความพวกเขามุ่งไปที่ข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเจดอนซานโช และกรณีพักงานอันโตนี่กับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจุดนี้มาสะท้อนนะครับว่านี่คือวัฒนธรรมการทำงานของสื่ออังกฤษที่พร้อมจะขย้ำคุณได้ทุกเมื่อ และเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้เห็นว่าทำไมกูรูนักวิเคราะห์หลายคนถึงมองว่า สอง เกมของปีศาจแดงที่จะเจอกับไบรตันคืนนี้และบาเยิร์นมิวนิกใน สาม วันต่อจากนี้ ถึงมีความสำคัญในระดับชี้เป็นชี้ตายอย่างมหาศาล เพราะนี่คือ สอง เกมที่ผลลัพธ์ของมันจะชี้นำโมเมนตัมของซีซั่นหลังจากนี้ได้เลยว่า พวกเขาจะลำบากมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง อีกหนึ่งความน่าสนใจของเกมคืนนี้ แม้จะไม่ใช่ในมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็เกี่ยวพันกับเกมเช่นกัน นั่นคือฝั่งของไบรตันจะมีการประเดิมผู้เล่นใหม่อย่างอันซูฟาติที่พวกเขายืมมาจากบาร์เซโลนาหรือไม่ จุดนี้โรเบโตเดซาบี้กุนซือของทีมนางนวลระบุชัดว่า ผมอยากให้เขาสนุกกับเกม และผมก็อยากสนุกกับการดูเขาด้วย เขามีการซ้อมกับทีมไปราว สี่ถึงห้า session ดังนั้นผมอยากให้เวลาเขามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขามีพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ ผมทำงานร่วมกับเขามาได้สัปดาห์หนึ่งแล้ว เท่ากับว่าถ้าสิ่งที่โรเบโตเดซาบี้กล่าวมา คือสิ่งที่เขาตั้งใจจริง เกมคืนนี้ผู้เล่นปีศาจแดงก็คงต้องระมัดระวัง เด็กปั้นยี่ห้อบาซ่าคนนี้เอาไว้ให้ดีคนหนึ่งเลยครับ ด้านคำทำนายของกูรูฟุตบอลต่างประเทศอย่างพอลเมอร์ซันซึ่งมีดีกรีเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพระดับชั้นนำคนหนึ่งของวงการ ออกมาพูดถึงเกมระหว่างปีศาจแดงกับนกนางนวลในคืนนี้ว่า เกมนี้อาจกลายเป็นฝันร้ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะ เนื่องจากไบรตันเป็นทีมที่ยากต่อการเผชิญหน้า เทนฮากมีปัญหาที่ต้องแก้ มันน่าสนใจว่าใครจะได้เป็นตัวจริง โดยเฉพาะกับขวาที่อันโตนี่พักงานชั่วคราวตอนนี้ กระแสเชียร์ฟาคุนโดเปสตี้มาแรง แต่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะสตาร์ทโดยใช้แรดฟอร์ด กานาโชและฮอยลุน โดยส่วนตัวผมชอบกานาโช ผมคิดว่าเขาจะได้เล่นตัวจริง แต่ผมคิดว่าเขามี impact มากกว่าเวลาลงมาเป็นตัวสำรอง ตอนที่คนอื่นเขาเหนื่อยแล้ว ขณะเดียวกันพอลเมอร์ซันยังกล่าวถึงกรณีเจดอนซานโชด้วยว่าหลายฝ่ายมองว่าอนาคตเขาจบแล้วกับทีมปีศาจแดง แต่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายระหว่างตอนนี้จนถึงช่วงตลาดเดือนมกราคม และด้วยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกในเกมรุก ซานโชก็สามารถกลับเข้าสู่แผนของผู้จัดการทีมได้ หากเขายึดมั่นในงานอย่างขยันขันแข็ง เคสของเจดอนซานโชยังมีอดีตดาราลูกหนังปีศาจแดงยุค แปดสิบ อย่างกอร์ดอนสตั๊กคันออกมาวิจารณ์เชิงให้คำแนะนำสั่งสอนชนิดที่พูดแบบตรงไปตรงมาแรงๆว่า ก่อนอื่นเจดอนต้องรู้ก่อนว่าเอริกเทนฮากไม่ได้เจาะจงที่จะพูดถึงเขา แต่มันคือการตอบคำถามสื่อ ปกติผู้เล่นล้วนต้องการความจริงจากคนเป็นผู้จัดการทีมเสมอ และเอริกเทนฮากก็ตอบคำถามนี้อย่างตรงไปตรงมาทว่าตัวนักเตะกลับรับความจริงนี้ไม่ได้ เจดอนควรต้องหัดที่จะยอมรับกับความเป็นจริง และจัดการมันให้ได้ แน่นอนถ้าเอริกเทนฮากมองย้อนกลับมาจากอนาคต เขาก็คงเสียใจพอสมควร ที่ควรต้องพูดเรื่องนี้กับผู้เล่นโดยตรงมากกว่าเพื่อเลี่ยงสถานการณ์ตอนนี้ แต่เจดอนควรตักน้ำใส่กระโหลกและชะโงกดูเงาตัวเอง เขาต้องมองดูตัวเองก่อนจะไปโทษอะไรอย่างอื่น เพราะนั่นคือเรื่องปกติที่ทำได้ง่ายที่สุด ย้อนไปดูเกมการเล่นของคุณแล้วบอกสิว่ามันดีที่สุดเท่าที่คุณมีความสามารถแล้วจริงๆใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ผมก็คิดว่าเขาควรต้องหาสโมสรใหม่ได้แล้ว เพราะมาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงเกินกว่าที่เด็กคนนี้ทำมานัก และเอาจริงถ้าเป็นผม ผมจะเข้าไปขอโทษเอริกเทนฮากถือเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นจากคนระดับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองด้วย แล้วก็ถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการฟุตบอลคนหนึ่งด้วย ฉะนั้นก็ถือเป็นสิ่งที่ควรรับฟังไว้ และเชื่อว่าน่าจะทำให้ใครหลายคน เข้าใจบริบทการทำงานของเอริกเทนฮากมากขึ้นว่าการต้องเจอเรื่องแบบนี้ และเขารับมือมาด้วยวิธีที่ชัดเจนเด็ดขาดเช่นนี้ มันถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วในที ไม่ใช่การทำอะไรที่แข็งเกินไป อย่างที่โดนกล่าวหาก่อนหน้านี้แต่อย่างใดนั่นเองครับ